Station หลังจาก part ที่แล้วนี้ ลุงจอร์จสโตนเนี่ยไอหัวดำเนี่ย ไอหัวหน้า Alpha Team เนี่ยครับมันส่งคลิปโป๊ Jill วาเลนไทน์ให้นะครับ ให้คิดใช่ไหม
ใครเก็บ herb ใครเก็บ herb
ทุยไม่ใช่ มันเป็นข้อมูล นะครับ ว่าทำไม Jill วาเลนไทน์มันถึงมีเอี่ยวกับเรื่องนี้
เดี๋ยวครับใครเก็บ herb
ช่องเต็มครับ ผมมีอยู่แล้วก็ปล่อยผ่านนะ
กูก็เต็มครับ
ครับ
ไม่ดีมั้ง
แต่ว่าคิดแบบว่า เฮ้ยนั่นมันใช่ Jill หรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ ไปเดียฝ่าไปดีฝ่านะ
ไม่ใช่
อันนี้แทบไม่มีต้องพูดมากมาย
ไป ภารกิจนี้เราจะบุกหน้าไปที่ oil field นะฮะ โอ้
อ้าวอู้โง่เลย
โห <laughs>
อุ้ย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 โอ้โหอุ้ย
เฮ้ยมัน อุ้ยอุ้ยว้าวว้าว
แล้วอีนั่นยืนอยู่ใกล้ๆมันไม่กัดวะ
ว้าว
ไปละ
<laughs> เฮ้ยหลังน้าสั่นน้าสั่น
ไปละ ไปละ
เรามาจับตัวเออร์วิงนะครับ ที่กบดานที่เออร์วิง
อะไรนะฮะ จับตัวใครนะ
มาจับเออร์วิง
เออวิ่ง อุ้ยมันยังไม่ตาย
เฮ้ยจริงเหรอ
ตายละ
อะไรวะไปคิดนำ
จะตรวจสอบไปสองนัด
คิด
จ้า
มาแล้ว แบงเฮ้ยเฮีย อุ้ยกัดกูเกือบหมดหรอก
ลงหลัง แปลงร่างแล้วแปลงร่างแล้ว
กัดเกือบ ไหน ว่าแล้วตัวไหนกัดกูกูวิ่งเลย
มันกัดแต่ผู้หญิงวะฮะ
แน่นอนกัดดำกัดนมช็อกโกแลตกูด้วยนะเฮ้ยเอ้ย
เรียบร้อยโถอย่าให้ผมได้ยิงนะฮะ กระสุนกูจะหมด
กูเป็นคนรักมา อู้ ดีนะมึงยิงกูก่อนกูไม่เห็นนะกูจะเดินผ่านเฉยเฮ้ยเฮ้ยเฮียแล้วรู้ว่า
ยิงไปยิงไปเดี๋ยวกูไปเก็บผู้ชายพวกไอ้นั่นนะ
นะ จังหวะนี้
เก็บหมาไปนะ
อะ
สู้ๆเก็บหมาไปเดี๋ยวเก็บโบให้
เฮ้ยโอ้โหเยอะเยอะมาแล้ว ข้างหลังเก็บกูด้วยเอ้ยช่วยกูด้วย
เรียบร้อยหนึ่งดอกดอกดอก
เอาผิดทาง
สองดอก
อะไรอู้
เฮ้อ
คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วย
อู้ขาเฮือ
<laughs>
ไอ้เก็บแมลง
ข้างล่างมีหมาหนึ่งตัวข้างบนมีโบยิงโบดิ
รอกัน มีกระสุนใช้กัน
โอเคเยี่ยมเลย
มาเก็บละ
เดี๋ยว reload แป๊บ
โอ้โห
โอ้
โอ้โห
<laughs> ทำไรเจ๊
อะไรมันผ่านตา
โอ้คิดเอ้ยคิดกระสุนจะหมด
แล้วผมไม่ต้องรอแล้วครับผมนั่งรถด่วนครับ
อุ๊ ไป
ว่าเว้นกรรมนะอ๋อ
ยำสามขุมไป
ทัน
<laughs>
กด
กดไลค์ให้พักผ่อนกันเดี๋ยวแล้วไอ้กิ๊ด
ไอทิศ
นั่งกระเช้าแล้วติดใจ ไป เราจะลงไป นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินนะรถไฟฟ้ามาหานาเธอ
เนี่ยภาคของนี้ผมต้องเล่นเจคมิลเลอร์อย่างเดียวนะ
มิวมิวเนี่ยเหรอมิวเลอร์เนี่ย มิวเบลเลอร์หรือเปล่า
มิลเบลเลอร์นะครับเชอรี่นะ
เจอ ยังไงเอายังไง
มานี่ อันนี้
โอเค เตรียมพร้อมนะเดี๋ยวเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ไปแล้ว
บอกมานี่มันไปไหนเฮ้ย เอาเรื่องนึงเลี้ยงของก่อน
มันจะต้องจัดอีกอะ
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไปลุย ไฟมันแสบตาเนี่ยให้เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
อะไรกัน
เราเดินข้างกันเราเดินข้างกันเยี่ยมเออมันจะได้ไม่บัง
ไปแล้ว แค่มันทักสกายมา
ใคร
อีเจมแน่เลย
ด่าพ่อไหม <laughs> ทุย เฮ้ย เออไปเก็บเลยเก็บเลยเถอะ
โหนี่แพ้สนาม
โอเค เดี๋ยว <laughs> ไปสนามย่ำต๊อกไปแล้วตอนนี้ถือ ไปฉายตากบ เฮ้ย ไปนำทางเลย
หมูตู้มันบอกหมูตู้หมูตู้
ตู้พ่อหมูตู้ใส่
ยิงไปยิงไปยิงไปเร็วยิงไปยิงไป
เออเตะเตะเตะแล้วแท
นี่เรียบร้อยรู้เลย
งในบ่อน้ำ เฮ้ยกูได้ข่าวมันงอกมันงอกมันงอก เออเออยิงเสียหลัก
ปืนกูละ2 นัดนะไป
อะไร
ส่วนปืนพกอะเหลือ2 นัด
ไม่เป็นไรยำต๊อก
กูเล่กูเล่
เฮ้ย
กูเล่
เห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยโอ้โหชิบหายแล้ว โอเค อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออเก็บเพชรไป เอา เออโอเคเอาไฟฉายไปทางไหนเนี่ย
กูเล่กูเล่ยิงดิกูเล่
ปักโยดา ซ้ายขวา ข้างหลังมีด้วยมีข้างหลังด้วยเห็นไกลๆอยู่
มันมีด้วยเหรอ
เฮ้ยมันตื่นมาแล้ว ปั่น <laughs> ช่วงนี้เหนื่อยใจ
ชนิช็อตชนิช็อตกระสุน
เตะหลังเฮ้ยมาแล้ว อะไรของมึงอะไรของมึง
โห
อ้าวงอกงอกทำไมงอกทำไมปักโยดาไปหนึ่งที
ยิงไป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  ยิงไปยิงไป
แป้ง
ตายไหม
อะไรวะไม่ตาย ไอ้เหี้ยลุกขึ้นมาเฉยอีหัวปี ลงไปเลยเออแหมให้กูเดินสะดวกหน่อยก็ได้
จะเอาอะไรดีเอาอะไรทิ้งดีเนี่ยเอาอะไรเธอทิ้งดีกว่า อ้าวไอ้บ้า
มีกระสุนปืนว่าข้างหน้ามีกระสุนปืนพกอยู่
ข้างหน้ามีระเบิดแฟลช เก็บระเบิดแฟลชแล้วนะฮะกระสุนปืนพกไม่ต้องแล้ว
ข้างหน้ามีกระสุนปืนอยู่ ไปเก็บ
ไปหยิบ
เอาจะถือทำไมเออเก็บกันไป
เดี๋ยวทางไหนวะ
ตรงไปตรงไปอย่างนี้
ทางนี้ดิ ไม่ใช่นะมันทางนี้โอ้
นี่เด็ <laughs>
เฮ้ยสร้างหางงงไหมวะ
เมา มันเมากาวมาเล่นแล้วโอเค อีเออร์วิ่งนะอย่าให้กูเจอมึงนะเดี๋ยวจะรู้ เจนว่าข้างหน้ามีพลังงานบางอย่าง
กูเล่กูเล่ พลังงานหัวแตก
ฝักโยดาโอ้โห
แตก
เข้าไปซ้ำเข้าไปซ้ำ
ระวังครับระวังมันกูเล่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยหน้าดำ
อาคูเลเล่อะ
หน้าขาวหน้าขาวมา360
โอเค
ยังไม่ตาย
เออให้กูฝักโยดาไป
กูเล่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอย่ายุ่งอย่าจุ้น
กูเล่ไม่ยิงไม่โดนแม่งมืด
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งแปลงร่างเปล่าเอาไม่แปลงเฮ้ยมีตัวนึงมีตัวนึง
แปลกแปลก ไอ้หนอนยังไม่ตายไอ้หนอนอะ
หนอนน้อยอ่ะชาเขียวอ่ะ
หนอนลาพากัสอะ
ไอ้เหี้ยส้นตีนส้นตึกพิทักษ์โลก ชอบดีชอบเอามึงหายไปไหนวะ
นี่ไง ความแม่นของ Chris มานี่
รีตินเฮ้ยข้างหน้ามีของ
กูวิ่งก่อนแหละ
เอ้ย
แมป
กูมืดจังมืดเอ้ยตรงนี้มีกระสุนเบอร์น้อยไอ้เหี้ยอะไรวะ
งู
งูเหรอ
<laughs> รู้สึกเจ็บไหมฮะโดนงูกัด
เอ้ยอยู่ไหนวะเรียกก่อนเรียกก่อน
อยู่ไหนเนี่ย
เย็ด
อยู่ที่มึงโดนงูกัดอ่ะ
มีงูด้วยเหรอ
เออมีเหมือนภาคสี่
เฮ้ยต้องเอาเชือกมารัดกูแล้วนะจังหวะเนี้ย
แล้วทำไมครับนมช็อกโกแลตนี่รักษาได้นะครับ เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรเฮ้ยไอ้เหี้ย
ไอ้โอ้
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โอ้
ไอ้เหี้ยยิงไม่โดนมันมืดมันมืดมองไม่เห็นหัวแม่งอะ
ไม่เห็นกูสับ
ตับตับตับ
<laughs>
อย่ายืนลำพังนะซอมบี้อะ
ทำไม
จะโดนกูลุม
หลังแอนเก็บไป
โอเค
เก็บจุเลยไปครับวิ่งทางนี้เนี่ย
ไป
แยกสองทางได้
แผนที่ก็ใช้ไม่ได้แม่งไม่มีสัญญาณ เฮ้ยโอเครอดแล้ว
ใครไปก่อน
คุณก็ได้
โอเค
โอเคเร็วๆนะ
หมุนเลยหมุนเลย
มาแล้วไป เออ เร็วคิด อีเร็วๆดี เร็วๆ
ไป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  วิ่งมาวิ่งมา
ไปข้างหลังโอ้ เต็มเต็มเต็ม หมุนเร็ว
โดนอะไรนะ
ออกไป หนึ่งโหหน้าสั่นเลยคิดถอยถอยถอย ถอยทันปะวะ
อะไรวะ
นั่นไงถอยทันไหม เดี๋ยวกลัวสไนเก็บโบก่อน
ไม่ทัน
มานี่นี่เขารูมาฮิวก่อนไอ้มาอยู่นี่เดี๋ยวกูฮิวให้
เก็บไป ฮิวมาครับแล้วผมจะเต็มมาฮิวตัวเองเลย
โอเค
ผมบูเดี๋ยวผมบู
โอเคเดี๋ยวกูเก็บโบให้โบให้
เองบูเองเดี๋ยวบูเองบูเองนะ
โบให้ จะได้ข่าวอยู่ไหนวะ ไอสัตว์ตายแล้วเก็บขบวนมาแล้วหนึ่งตัว
นี่อยู่กูทำไมเนี่ย is
ไอ้มีตัวเดนไม้หนึ่งตัว
ตัวไหนอยู่ข้างล่างอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยนี่โหลดเหี้ยเอ้ยลบลบลบ เก็บเขี้ยออกไป
คิด ยิงเอา
เก็บโบให้เก็บโบให้โอ้แม่งเล็งลำบากมาก เฮดช็อตเยี่ยม
อะไรวะ ลาพากัสสองตัว เฮ้กินแฟลช
อู้ แปดพองวิ่งเลยกูวิ่ง อย่าข้างบนมีโบโยมุมอับ มุมอับไอ้สัตว์มุมอับตายซะเอ้ยกูโดนข้างหลังแล้ว
มาตรง
โอเค
ผมกำลังเมามันกับไอ้ฝั่งนี้มากเลยเก็บกระสุนนะครับ
พึ่งโอ้โหต่างได้
วิ่งทำไมวิ่งทำไม
ตายไปสัตว์
แม่งยิงกับปืนพัดกัน มัด
เก็บของก่อน ไม่ต้องต่อย
ไอ้เชี่ย
เฮ้ยอะไรออกไปอ้าวเฮีย reload เฮียตอนนี้ แม่โจ้ ไป แบง
มันเยอะวะ
มันหล่นลงมาเอง ข้างหลังกูด้วยประเด็น เดี๋ยวเพิ่งมุมอับมุมอับมุมอับเหลือเกิน
แล้วไฟแก๊สเยอะจริงๆ
อะไรไอ้เคียวไปทำไร่ทำนาไปอุ๊ไอ้เหี้ยเอ้ยแตกแล้ว
ไฟแตก
หัวไอ้ มึงนี่คิดลึกตลอด
วิ่งเข้ามานี่โดนแต่ปืนไอ้นี่เลย
ผมกันด้วย reload อยู่ ไหวไหมไหวไหม ฝักอยู่ได้
โคตรเกลียดไอ้หนอนนี่เลย ตายยาก
นี่ไปทำไร่ทำนาซะมึง โอเค
ไม่ตายว่ะ
คุ้มกันก่อนคุ้มกันก่อนเฮ้ย ใครยิงอะไรมาวะ
แดงมาตอง ยิม
เฮ้ยเอา พอดีเดี๋ยวเก็บไป
ไม่ชิ้นกันนะไม่ชิ้นกัน
ไปลุย
กระสุนเยอะไปไหนเนี่ย
ขอ reload ให้พร้อมกันครับ
บอกแล้วเกมนี้ shotgun สำคัญสุดๆ
ถูกต้องเป็นปืนฝักโยด้า มันยิงแล้วมัน stun ได้
อ้าว
แล้วกล่องไป
เดี๋ยว ผมหน้านู่นมี shotgun นู่น
โอเคมา
item หายไปไหนวะ
แม่ตาดีมาก
item หายไปไหนวะ นะ item คุณหายไปไหนเนี่ย
ไหน
ทั้งตัวไม่มีอะไรเลยนะดูดิ
<laughs> ไปลุย
มีกินเฮอร์เก็บกินไหม
มา กลายเป็นแพทย์สนามอีกแล้วเป็นแพทย์สยามอีกแล้ว โอเค
ผมนี่เป็นหน่วยบูครับ ไม่เคยกลัวตายครับ sniper
โอ๊ะ
เอาอยู่ไหนเนี่ย
โอ๊ะไม่ต้องจุดไม่ต้องจุดไม่ต้องจุด เรียกเรียกเรียก
อยู่ไหนวะเนี่ย กูจะรู้ทิศทางไหมเนี่ย
นี่ <laughs> เรียกเรียกมีปากต้องเรียกเนี่ยครับ
เสียงวิทยุ โอ้เก็บตังค์อย่างเดียวครับตอนนี้
ดีครับเด็กนรกงกสตังค์ครับเก็บเงินไว้ตีดี เฮ้ยสิ่งเหี้ยอะไรวะ
เจลี่ไม่ได้ครับแพงเกินนะ เดี๋ยวผมไปช่วย
เฮ้ยโอ้ข้างหน้าข้างหน้าเต็มข้างหน้าชิบหายแล้ว ไงดีวะปักโยด้าเลยแล้วกัน
อยู่ไหนวะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย พ่อเป็นทูมไรเดอร์อู้หูงอก
อยู่ไหนวะ
ถั่วงอก ยึดจากการ
นี้นี่
กู sniper อีกเอง
โอ้โห
sniper นัดเดียวจอด เฮ้ยใช่มีโบะ เล็งแข่งกับกูเหรอ ไปตัวหนึ่งซ้ำได้
มาหาพี่มึงเหรอระเบิด
<laughs> อุ้ย โอเครอด
อย่างนี้ต้องสั่งสอนครับ
นะครับเป็นครูครับ
ครับผม ครูติดคิดครับ เอ้ยไม่ใช่ครูติดฮิต
ฮะ
ไม่ใช่
ระวังนะครูอ่ะครูชอบป่วยนะครูป่วยเป็นครูป่วย
ครูติดหวย แต่ครูผมนี่ติด
<laughs> ระวังครูป่วยเนี่ย
<laughs> ครูผมติดหวยครับ
เฮ้ยกูติดหวยเหรอไม่ยอมไปใช้อ่ะ
<laughs>
<laughs>
แต่ละตัวนะมาเก็บเขียวมาเก็บเขียว
เก็บของกันดีกว่า เก็บเขี้ยว
เก็บเขียวเก็บเขียว
เฮ้ยนี่
เก็บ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 
ไรวะ มันไม่พกมั่งเลยอ่ะ
นะ โอ้โหดูของกูสิ
เอา
นะเก็บไว้ใช้กับไอ้นี่ พวก ไส้เดือนดิน
พวก <laughs> โอเคนมช็อกโกแลตบอกกูเปิดเอง มองหน้ากันเลิกลากเปิดแล้วนะ
กูวิ่งกันแหละ
Oh shit.
แข็ง
หยุดเลยแข็ง
You must be Irving.
<laughs> หยุดเลย นี่ใช่เออร์วิงใช่ไหมเนี่ย
Wow, perceptive, aren't ya?
ตามกูมาได้ ไงวะ
You think this is a joke?
เนี่ย
You're just like all the other pieces of scum terrorists.
คิดว่าเป็นเรื่องตลกอ่ะ นะ
Oh, I'm not like them.
นี่ หยุดยั้งยับยั้งอาวุธซะไม่ใช่หรอกนี่มันเป็น
I'm a businessman with skin.
ธุรกิจเว้ย
Drop the weapon.
นะ
Or
วางปืนลง
วางอาวุธลง
how about you drop yours?
ถูกต้อง มึงวางก่อนดินะมีการให้กูวางก่อนด้วยกูสองก็บอกนะเฮ้ย
มึงจะยิงใครก่อนเนี่ย เอาระเบิดมาไงวะ
เอา สโมก
เอาไอ
เอา มาแล้วครับพันปักษา
โอ้โอ้
ก้นงอนเจียว อึ๊บ มาแล้วมานี่ มานี่เร็วๆเลย
ไอห่วย
<laughs> เอื้ออ้าว
ไอหน้าปลาไหล
นึกว่าจะพามันบินพามันตกไปแต่งั้นโอเค คิดบอก
นะ
ไหนดูดิ ไม่เห็นมีอะไรเลย
แต่มันก็มี
Great.
คิดบอก
เยี่ยม
Looks like Irving has a partner.
ดีเยี่ยมเยี่ยมเลย นะ
ดูเหมือนเออร์วินจะมีคู่หูนะ
เออ มีคู่
Must be something here he didn't want us to see.
นะครับ
คู่อย่างอื่นไม่ได้เหรอครับ
<laughs>
What is it?
เออนี่อะไรเนี่ยฮะ
Look at this.
ดูที่นี่สิ มันแก้คันเลยทีเดียว
The oil field.
<laughs> ถึง นี่เห็น ว่า
That's in the marshlands.
มันบ่อน้ำมันนี่ว่ะ
บ่อน้ำมัน
โอเคแล้วมันเป็นเกาะเหมือนเป็นเกาะอะไรสักอย่างด้วย
Delta Team, Chris here.
นะครับ
We located Irving, but he got away.
ไปเก็บ เขียวเก็บเขียว
เกี่ยวแล้ววะ
เก็บเขียวแล้วคอมไบ
โอเค
We think he's heading for an oil field in the marshlands.
อยู่ล่างๆเนี่ยแบบ อยู่จะอยู่ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งวัน นี้
Roger that.
วัดเดอะ
ถือสไนเลย
ให้ใช้สไนเลยเหรอ
เออ กูมีสไนอยู่แล้ว
เดี๋ยวปากันหัว
ไป มึงจะไปโอ้ล่อกระสุนมาหากูอีกโอเคไป
แล้วผมใช้แล้วผมยิงแม่นมาก
เฮ้ยอะไรเนี่ยสาวกร้องแต่หน้าประตูเลยเหรอ
ไหนอ่ะอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวก็เสร็จ
อย่าอยู่คืนเดียว <laughs> ไออยู่คนเดียวในคืนนี้
<laughs> โอ้โหเป็น
เฮ้ยเอา
ป่าเบิร์ดนะอย่าเป็นป่าเบิร์ดนะ
เอา แทงว่าวเลย
โอ้
ไป
แม่งกายให้กูเป็นอมตะ
เฮ้ยมันมีตัวเยี่ยนี่เข้ามา ถีบหัดหน้า
เล่นเล่น อย่างนี้ต้อง อย่าลุก
มากระทำชำเรา
อย่าลุก
ไม่ต้องลุกไม่ต้องรู้ไม่ต้องรู้ อุ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรหักหน้ากูวะ เก็บโบ๊ะก่อน เดี๋ยวกูเก็บโบ๊ะก่อนแป๊บนึง
ไม่ต้องเดี๋ยวปืนกลเก็บเอง
โอเคไป เหี้ยนี้ไม่ตายวะ ไอ้เหี้ยเฮ้ยยิงกระจางหลบก่อนหลบก่อนเดี๋ยวกูอ้อมไปตุ๋ยโอเคเปล่า
โอเคเฮ้ยมันหยิบอาวุธกลับมาจากข้างหลัง
นี่
นี่ นี่
โอเคจัดการตัวนั้นไปก่อน
นี่ นี่
มีโบ๊ะหนึ่งตัวมีโบ๊ะหนึ่งตัว โอเคเข้าหัว เดี๋ยวกำลังไปสอยปืนกลใจเย็นเจน ไอ้เหี้ยนี่รู้งานอีกไอ้มึงไปล่อมันรถถังนี้
เรียบร้อยเก็บให้แล้ว
อะไรวะ สรุปกูเป็นตัวล่อใช่ไหม เดี๋ยวนะ ข้างหน้ามีอีกตัวหนึ่ง
ความแม่นของผมมันไม่เกรงใจใครครับ เฮ้อ
โอเค
อิส
ไอ้เหี้ยว่าวเอาแม่งไม่รู้ตัวอีกนะว่าว่
นี ตายซะ
หัวแตกแล้ว ข้างหน้ามีอีก3ตัว
ไม่กลัว
มาแล้ววิ่งมาแล้วถือจอบมาด้วยไปลุย
วิ่งมา ถือจอบอะแดกหมัดที่คิด ทืบซ้ำที่หัว
ที่เป็นหมาได้ไงมีหมัด
อ๋อใช่ครับพันไอ้นี่ครับพันบูลด็อกครับ นะ
บู
ออกเอาแนวล็อกไวเลอร์
ด็อกเลยกามใหญ่ๆ ไปชิบหายเชว่าปืนพกก็หมดอีก
มานี่มานี่
โอเคไปลุยลงหน้าไปก่อน มีของว่า
มีเยอะด้วยแหละ
ปืนพกเนี่ยนะ
มีระเบิด
โอ้ เหี้ยวิ่งเลยใครมึงทำเหี้ยอะไร
มันขึ้นไปทางไหนวะ อ๋อทางนี้
มันโยนไปจากไหนวะ
ข้างบนแหละมั้ง
โอเคเห็นละ
เอ้ยเห็นเพชรวะ
เห็นเพชรอะไร
เพชรเนี่ยเพชรกันหยัด
เพชรบัญญัติ
<laughs> ไปครับ
ยิงแล้วเจขึ้นไปขึ้นไปเลย
ลุยเถอะ
ไอ้เจนี่มาจากไหนวะเซอร์ไพรส์กูเหรอเซอร์ไพรส์กูจากห้องน้ำเหรอ
โอ้โหโอ้โห เจ็บเจ็บ เจ็บ
เดี๋ยวตามขึ้นไปแป๊บนึง
อิส
โอเคแม่งมีผีขึ้นมาแฟบอยู่ในห้องน้ำ ขึ้นเร็วเร็วเร็วเชว่าเร็ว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 เดี๋ยวเพื่อนกูหน้าสั่นอีก
ไม่สั่น <laughs> กำลังยำคนมาเก็บปืนใช้กัน
โอเค ตรงนี้มีแม็กซินแต่ว่าเต็มแล้ว
งงได้เหรียญได้ไงงง
ไปถึงจุดชักว่าวแล้ว
อะไรวะ
checkpoint
พี่พลอย
เอ๊ะ มา
ไปครับ
ไป เฮ้ยอะไรส่องแสงนะเป็นประกาย
เพชร กันหยัด
เพชรอ่ะ โอเคลงมา
เฮ้ยเฮ้ยหูฟังติด
เฮ้ยเหี้ยระเบิดโอ้โหจะอู้
บ้าเลย อะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ
ระเบิด
เดนไม้
ระเบิด อ๋อวิ่ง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 เดี๋ยวกูสอยให้เหี้ยยิงซะกูวิ่งเลย มันเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ
แต่ผมวิ่งบวกโอ้โหระเบิด
ยังไงจะส้มจะส้มอ่ะ โบเหรอโบเหรอ กูไม่รู้จักแล้วกูนี่แหละ sniper elite เก่า
กูไม่เชื่อ
ดู snipe เฮ้ยหลังหลังคิดหลัง
นี่ มึงจะทำอะไร
ไม่หลังนู้นปาระเบิดไปแล้วยิงดิตาย มึงต้องส่งกูขึ้นไปข้างบนนะ
ไม่ต้องแล้ววิ่งอ้อมมาเลย
ระเบิดแล้วเว้ยได้ระเบิดแล้วเว้ย อุ้ย
โอ้แต่พวกมึงอะ
เฮ้ย ยืนจ้องหน้าไอ้โบ๊ททำไม โอ้
ใครจ้องครับ
ไอ้เหี้ยใครโยนเหี้ยอะไรมาวะ เฮ้ย ทำหลังกูแอดแล้วกูต้องไปเสริมแอร์แบ็กก่อน
กำลังแอบ ต้องไปขอลาล่าเพิ่มนะครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ยโยนจานพ่อเป็นนักโยนเหรอโยนเหรอนักโยนเหรอฟันด้วยมีดฟันด้วยมีด มองเหี้ยอะไรมองเหี้ยอะไรสักทียิงแม่งเลย
จิตใจคุณทำด้วยอะไรเนี่ยฮะ
จิตใจกูโหดปะล่ะเอาเหี้ยกระสุนหมดเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้ามีหน้าไม้อยู่
โอ้ย ฮุกหน้าฮุกหน้า
โอเคโอ้โหเละเป็นโจ๊ก
ว้าวความสามารถผมสูง มีการเล็งปืนยิงนะ
เฮ้ยเฮ้ยสาวบกมาว่ะ
แต่พวกมากูลงแล้วกูลงมาแล้ว สำหรับเพชรกันหยัด
โอ้เหี้ยใครโยนเหี้ยอะไรมาวะ
อี ไปข้างในน้อง
เหี้ยอะไรส้มๆไอ้สัตว์เหี้ยอะไรมึงเหี้ยมึงเหี้ยอะไร มึงต้อง
กระสุนเต็มอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยระเบิดไอ้สัตว์พ่อมึงวิ่งโอ้ยรอดรอดโอ้ย โอ้ย
โอ้โอ้ดีดีกูจะได้ฮิวดีดี กูจะได้ฮิว
สัจจะ อย่าปาเพื่อน
ลงไปข้างล่างลงไปข้างล่าง
หายแล้ว ต้องฮิวแล้วต้องฮิวแล้วโอ้ยเหี้ย
อ้าวใครตายใครตาย
ไอ้สัตว์แม่งโยนย้อนหลังเลย
ผมมาแล้วครับผมมาแล้วผมมาแล้ว
ตายเหอะ
ไม่ตาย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 
ปล่อยกูตายเหอะเพื่อน
ไม่
แม่งตายย้อนหลังด้วยไอ้เหี้ยพอง
ผมอะ
ออกจากมนมเร็ว
สเต็ปเด็กแนว
เออไอ้เหี้ยแม่งฟาร์มยังไงวะ แม่งมาจากไหนวะไอ้เหี้ย
ฮุกหน้าไหมฮุกหน้าไหมแล้วเก็บกระสุนปืนไปอย่างหน้าด้านๆ
มา
โอ้โหพวกมึงเยอะกันจังวะ
เราต้องรีบเข็นหรือเปล่าเฮ้ยหลังหลัง
นี่ ไม่ต้องสนหลังครับ
หลังกู
กระทืบข้างหน้า
ที่จะทำกูวิ่งสัตว์
นี่กระทืบ
กูไม่เคยพบเคยเห็นซอมบี้ป่าเหรอ
โอ้โหกระสุนมาชิงกันอย่างเยอะ
ทำชิ่งเหรอทำชิ่งเหรอ น่าสั่น
กระสุ นผมฟูมากครับตอนนี้ ผมเก็บกระสุนปืนต่อไปแล้ว
คิดนี้เป็นคนดีมากฮะ
ทำไมครับ
ดีอย่าห่างเหินด้วย
ดียังไง ผมชอบเดินห่างๆครับ
เอาเดินหา ไม่ทำงานเนี่ย คนดีนะเนี่ย
ผมมันดำครับ
เอาต้องกด V เรื่อยๆใช่ไหม
กดวีค้างไว้ก็ได้ครับ
ไป
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยผมแพ้สนามกัน โอ้ เก็บไป
มีเขียวไหม เดี๋ยวเพิ่ง reload แป๊บ
โอ้โหดูปืน ดูปืนกูดิ
ไหน เอ้ยอย่าเพิ่งไปโอเคเก็บก่อน
ดูของกูดิ ทำไม ของกูพร้อมลุย
เดี๋ยวทุกอย่างให้พร้อมกัน
เดี๋ยวมีระเบิดปะ
เดี๋ยวผมมานะ
โยนระเบิดเอ้ย
ไม่อ๋อมีลูกนึง
เอา เลยเทิร์ฟมาแทนระเบิดแฟลชดิ
Give me an herb.
อ่ะไปเดเทิร์ฟ
รวมแป๊บแล้วเดี๋ยวเก็บอันนี้ไปให้ เดี๋ยวเป็นแพทย์สนามให้ พร้อมฟิตแล้ว
ยัง <laughs> กูบอกว่ายัง <laughs> วิ่งสวนไปเลยโอเคไม่เป็นไร
ผมพร้อมฟิตแล้วครับพร้อมไฟ
พร้อมไฟนะไม่ถามกูเลยไม่ถาม partner เลยไม่ถามสุขภาพกูสักคำ
ถามทำไมครับผมคนเดียวก็ชนะนะฮะ
ไอคนดีอย่าห่างเหิน
<laughs> มาแบทแมนแต่แบทแมนครับ
นะ
นี่มันบรูซเวน
เวนเอาแล้วครับฉันขี่ไอ้ชุยวิ่งลุยท้องนะ โอ้ย ดิบดิบ
คนขับนี่เมายาบ้า
โอ้เดี๋ยวฟาสหกด้วย
คนขับนี่สงสัยจะเมานะ
อืม คุณจอดรถได้เยี่ยมมาก มา คิดบอกขอลายเซ็นโชเฟอร์หน่อยดิ
ต้องโอ้โหต้องอย่างนี้ต้องใช้ขี้มูกป้ายหน้าเลยทีเดียว
เฮ้ยอะไรเนี่ย เปิดอะไรมาเนี่ย แพทย์สนามพร้อมไหม
พร้อมวิ่งนะครับ
หมอเต็มดอยนะหมอเต็มดอย
คุณเป็นแล้วคุณเป็นอะไรในสนามรบเนี่ย
ฮะ
เป็นอะไรในสนามรบบู๊อะฮะ
นัก warrior warrior
เป็น sniper บริบวยหัวเคอร์
What is that?
เฮ้ยนี่มันตัวอะไรอ่ะ ดูเผินๆนี่หน้าเหมือนยักษ์นะแต่ดูตัวแม่งเป็นค้างคาว
ดูตรงตูดนี่เป็นไอ้นี่ตรงตูดเป็นแมลงสาบ
ผมว่ามัน เป็นด้วง เออ สารพัดสัตว์ในตัวเดียวนี่หว่า ได้ข่าวว่าต้องวิ่ง
ไม่ต้องวิ่งครับ
โอเคไปเก็บคนละบ้านคนละบ้าน
กูไม่มีช่องให้เก็บครับผมกูเอาระเบิดก่อนเลย เฮ้ย
ปาระเบิดไปเฮ้ยอะไร เยอะ
นี่ sample ให้ดูที่พื้นก่อนทีหนึ่ง
เออยิงตูดแอน
คนที่ดู โอ้โห
ดูอะไร
คนที่ดู ฝั่งของกินนี่ถ้ากระตุกอ่ะไม่ใช่อะไรนะ ไปที่เซิร์ฟ
ทำไมครับ
ไอ้เหี้ยโอ
เฮ้ยแต่ผม้อุ้ย
ยนี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง นี่ไง
นี่
ยิงโตไปยิงโตไป
เจยิงแล้วไอ้เหี้ยนี่มันตูดดิ้นเนี่ย
แล้วแดวแห้วกระแดวแห้วกับปืนคน
เหี้ยตูดดิ้นนะ ยัดเอ้ยเหี้ยแม่งชูควยขึ้นมาแล้วไปวิ่งวิ่งวิ่ง
จุกไว้ครับโอ้หลบพ้นครับสเต็ปดี
สเต็ปดี
วางครับวางวาง
สเต็ป เดี๋ยวผมปล่อยตูดไปเรื่อยๆไอ้เหี้ยนี่โอ้
วาง เดี๋ยวมาหาผมก่อนมา
หาผมเอากูไม่ได้หัวโล้น
กู
มาแล้วมาแล้ว มา ใจพี่ชายไปแดก
แม่ง ไอ้ข้างข่าวจันไร
วางแลนไมล์กันยังไงไอ้เหี้ยแม่งดิ้นแล้ว เอาแม่งชูชันแล้วไอ้สัตว์วิ่งวิ่งวิ่ง
มา
โอเค
เหยียบไปบ่อยๆเหยียบบ่อยๆ เหยียบบ่อยๆ
เหยียบบ่อยๆค่อยๆชิน
เหยียบบ่อยๆเหยียบบ่อยๆเหยียบบ่อยๆยิงให้ตูดสั่น
ปักโซดาเอาไป
ยิงให้ตูดสั่น
เต็มนะ เต็มนะกูยัดหำแตกเอาชิบหายเพนแล้ว
มาเก็บมาเก็บมาเก็บ
ไม่อย่าเพิ่ง
โอ
โอเค้
ยมึงอัดก๊อปปี้กู
ยัง เฮ้ยคิดไหวเปล่า
โอ้กูจะไหวยังไงมันอยู่ในรู
ดูอะไรดูเยอะเลิฟยู
โอ้โหปาระเบิดไฟอัดตูดดิ เอามันบินแล้วบินไปเลย
มา
โกงบินเยอะ
ระเบิดไปแล้ว เดี๋ยวขอเก็บแลนด์ไมล์ก่อน
โดนเหรอวะ ปาโดนเหรอ
โดน
ยังโหดอ่ะ ยิงโตนะครับ
ไม่ทราบมึงจะทำไมเฮ้ยแลนด์ไมล์
ตายเลย
อ้าว โถ่เอ้ย กอจอมากกระจอกมาก
หมดปืนกลไป
ต้องมาทำ
หมดกระสุนไป120
ไปอัปเกรดไข่เลยไป
เอาไป3 เม็ด
1 2 3นี่ ก่อนถึง3 เม็ดกูได้ข่าวหมดไป1 magazine
ที่ยิงไปกูว่าไม่ได้โดน นะ
เอื้อ
แม่งตกใจเสียงปืน
อ๋อแล้วบินชนรถตกมาตายโอ้โห
เออ
ระยำมาก เชว่าบอกเมื่อไหร่ตัวกูจะขาวเนี่ย ถ้ามีเงินนะเดี๋ยวถ้าจบภารกิจมันจะไปทำยันฮี
ไปเนี่ยครับ กลูต้าไทโอนนะครับ
ไปทำตั้งแต่หัวยันฮี
ว่าทำยันเท้านะถ้ายันทีมันไม่ได้
อ๋อมันยังแค่ครึ่งตัวใช่ไหม
มันได้แค่ครึ่งบน ครึ่งบนกับกลางๆนิดๆนะ ไปละ
ฮี
ใช่ว่าสักด้วยวะ
อุ้ย สักเลยครับ
สั
เป็น tattoo color ด้วย
กจะจวน
โอเคจบ part นี้กันไปเลยครับมาต่อ chapter หน้านะครับโอเค bye เบย